สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศหน้าบ้านลุงพลนะ ลุงฟื้นไปไหนเนาะไปทางนี้เนาะ ดูบรรยากาศกัน อันนี้ก็หน้าบ้านลุงพลฮะ นะฮะหน้าบ้านลุงพลเวลานี้ วันนี้แอดมานา ก็เดินเก็บบรรยากาศครับลุงฟื้นออกไปข้างนอกนะฮะ เรามาเดินดูตลาดน้อยกันว่าเป็นอย่างไรบ้าง
แอดมาหน้าไหนวะอ่ารถรถรถ
เอาเป็นอย่างไรบ้าง
เป็นอย่างไรก็เป็นอย่างนั้นล่ะ
เอาแล้วพี่แล้วคุณยายเขียวเป็นยังไงบ้างตื่นหรือยัง
ไม่รู้ ไปดูเอาเอง
เองนะ
แมน
เอามาแล้วสินอนตื่นสวยกัน
ไปดูรถ
อ๋อ คุณยายเฟื่องก็มานั่งไลฟ์อยู่ตรงนี้เนาะ
แมน
อ๋อแกทำบ้านอยู่ ช่างอะไรมาทำบ้านให้แก วันนี้ป้าดากับป้าทินหาเห็ดยังไม่มานะครับทุกคน เนี่ยตะแกรงชั้นวางของก็โล่งนะ เดี๋ยวเราไป ตามพี่เขียวก่อน โอ้หมกงไงออกมากันตอนนี้ ในบ้านพี่เขียวนะฮะ โอ้เราตกแต่งออกมาผิดเลย พี่เขียว แล้วเหรอวะ โอ้ อยู่ทางไหนล่ะ ยินแต่เสียง โอ้ โอ้รังไงเก่าๆเนาะต่อเติมออกไปแล้วก็ได้
มันเบิดแล้ว
โอ้สังกะสีเปลี่ยนใหม่เลยเป็นอันนี้เลย
มันใหญ่จังไรมันเบิดเอาเกลี้ยง
ครับ
เหลือไอ้นั่นเหลือไอ้นี่เนาะมันก็ต้องเฮ็ดให้มัน ถ้าเครื่องเครื่องกลางก็บ่บ่ดี
อ่ะสวัสดี เอฟ ซี เลยครับพี่เขียว
สวัสดีจ้า
ครับพี่เขียวของเรานะฮะ
สวัสดีจ้าเอฟ
พาเราไป
ซี มานะมา
โอ
มามามา
้
มามามาเอานี่
มายัง
ว่าเป็นหยังเอ่ยคือยุ่งยากบ่เสร็จจักเทื่อ
อ๋อ
ก้อนเข่า
ไหนเอาสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดี
ครับ
บอกว่าบ่ชัดดอก
โอ
ปาก้แข็งมันแล้วมันข้างแข็งมันละ
ครับ
เนี่ย
นี่หมอน้องไส้
จ้า
ครับ
ใช่ล่ะ
โอ้ครับผมสวัสดีครับผม
ทะเลาะกันอยู่สองคนนั่นแหละ
ครับผม
มันบ่ได้ทะเลาะบ่ เมื่อยแล้วก็ไปใส่อารมณ์ ทั้งบาปทั้งบุญคู่กัน
อ๋อ ครับ
แต่บาปสิหลายกว่าแบบคนคนผู้เห็นมันเมื่อย สรุปเว้าเล่นๆซื่อได้ เอฟ ซี
ครับผม
อันนี้เอาความจริงเว้าซื่อๆตรงๆ
หมอเรียนว่า
อ๋อวอลเลย์บอลหัว
ครับ
อืม มือนึงมือนึงเอ้ยก็ทุกคนจะได้ออกไปนั่งเน้นยังไปใส่น่ะ เมื่อวานน่ะให้เพิ่นโอ้โห เมื่อยก็เก่าต้องไปตากผ้าแต่ก็เข้าใจเนาะบ่ว่าหยังเนาะมันก็ต้อง
ครับ
อย่างน้อยก็ได้มีคนเบิ่ง
ครับ
เบิ่งเนาะเฮาก็ต้องมีวันปล่อยทุกข์ปล่อยหยังมั่ง
อ๋อ
วันสนุกสนานก็มีสักอย่างมื้อแน่จังซี่นะ
ครับผม
กลับมาเมื่อยนะก็เก่า
อืม
ใส่แพมเพิร์สอาจจะเปิดนี่หยังนะแพมเพิร์สมันติดหนักเพิ่นถ่ายรูป
อืม หมอ
เพิ่น ป่วยมาตั้งแต่เกิดเลยบ่ครับนี่
ครับหมอ
บ่ เพิ่งเป็นตระกูลตระกูลพ่อตระกูลพ่อ
มันจี ไปเจ็ด เป็นเยอะเจ็บ
แต่กี้มันเป็นเด็กน้อยวัยรุ่นขับรถทัวร์สายลพบุรีกรุงเทพหมอชิตสมัยตะกี้เนาะ
ครับ
ครับ
หารับจ้าง
เราเป็นเด็กรถเพื่อน
ทำงานอิเล็ก อิตาบ่ต้องเว้าเสียงมันบ่ชัดทำงานกับอิตาเลียนไทยบริษัทอิตาเลียนไทยซองซองกอง
เอาเป็นเซเว่
มันเพิ่งมาเออ มันขับรถทัวร์ตั้งแต่เป็นหนุ่มมาเนาะ
เฮ้ย
ครับ
รู้จักนะ
เออบอกว่าจะเว้ามันเสียงดัง
มีเยอะเขา
บัดที่นี่มาเป็นตอนประมาณเจ็ดแปดปีพอตระกูลพ่อ
ครับ ฮะ
พ่อเอ่ยมันเป็นอัมพฤกษ์หมดบ้านเนาะแต่ส่วนหลายสิออกมาดีๆแข็งแรง
รู้จักอืม
ครับ
น้องสาวเป็นอายุสิบห้า เป็นสาวอยู่นะว่าท่านมันมีแฟนมีหยัง
เออ
พอโดนอุบัติเหตุหน่อยๆมันจะเริ่มเลย
ครับ
มันจะเริ่มมาทีละปีละปีแล้วมันก็จะงีบขึ้นมาจ้ะรักษาจังได้ก็บ่เซา
ครับ
เอื้อยก็เป็น เอื้อยคนที่ห้าเนาะเอื้อยเป็นคนที่เจ็ด
ครับ
คนที่ห้า เราแข็งแรงลูกคนที่สี่เป็น
ครับ
ตอนนี้สี่คนเป็น อยู่อเมริกาพอเด้
ครับ
มีผัวอยู่อเมริกาเนาะบังเอิญเนาะใครเนี่ยมีผัวต่างชาติก็จะว่ารังเกียจ ตอนนี้ก็กำลังใส่แม่ข้าเฒ่าเนาะ
ครับ
คนหนึ่งแต่เอื้อยใหญ่ตาย
ฮะ
เห็นบ่สองคนตาย
อ๋อครับ
โอ้ยเหลือเสือโลกอันนี้เมื่อกี้ก็ระบายไปละอืมโรคอีหยัง
อ๋อ ฮะ
จับจับก็บ่ได้แม่มาน่า
ครับผม
สิลูกก็จับบ่ได้อีหยังก็บ่ได้อะแม่มันเป็นโรคอีหยังเอ้ยบางทีเอ้ย คนซอยมันก็เมื่อยเนาะเอ้ยก็ตะลุโตนมาแบบมันสิลุกขึ้นไหม ต้องย่างก็สิลุก ก็สินั่งได้นะแม่แล้วเฮาเฮาก็โซนออดมองนี่ก็ยังบ่ได้กว่าเนี่ยจับนี่ลูกเนาะเฮาอุตส่าห์มีขอบซื้อมาอุตส่าห์อยากมีอยากหยังอยากให้น้องสำบายแน่เพราะได้เบาแห้งเนาะ
ครับ ครับ
ถึงบ่มีเฮากับคนอื่น
ครับ
อะบ่ได้อีก หน้ามันแข็งน่ะมันแข็งจนเอ้ย จนเอ้ยระบายตระกูลอีหยังมันโดนคำสาปอีหยังกระดอกกระเดีย งั้นเดี๋ยวบอกมันเดี๋ยวให้
ครับเอาสู่ต่อไปครับพี่ฮะ
อืม เอ้ยก็บ่รู้ว่าเอ้ยกรรมเอ้ยได้บุญหรือได้กรรม
ฮะ
ลูกต่างหากคนเอ้ยต้องแยกมาก
ครับมาดูแลน้อง
เห็นบ่ ลูกก็บ่ทันได้ใหญ่ดีล่ะลูกหลานสิบหกจ้างไปเขาก็บ่เลี้ยงอะ
ครับ
เอ้ยก็ต้อง มาเฮามีมีผัวฝรั่งมีต่างชาติมันก็บ่ได้รวยเสมอกันเนาะ
ครับ
เอ้ยกับ คนไหนก็ เออถือว่าอายุหลายพอดีเนาะมันมันใช้ชีวิต อายุห้าสิบเจ็ดแล้วมันก็ งานก็บ่ บ่ บ่มีไผรับเนาะประมาณนี้เนาะก็มีอยู่แต่ว่ามันบังเอิญมันมีเรื่องราว
ครับ ครับ
เขาก็เลยตัดสินใจมารับจ้างน้องเลี้ยงน้องเอง ทำไมบ่จ้างเขาเจ้าเขาเจ้าก็
ครับ
มันใช้แม่เปิดน่ะจินตนาการเองน่ะ ถ้าเป็นคนนอกเนาะมันก็ยากเขาก็เลยตัดสินใจ
ครับ
จังว่า ใช่แน่ครอบครัวเอื้อยมันเข้าใจเนาะ
ครับ
ผัวกับลูก ก็บอกว่าน้องนั่นแน่ผัวก็บังเอิญเป็นคนใจดีพอดีเนี่ย ไม่เป็นไรครับอย่างเวลาเอื้อยเนาะ ลูกก็เห็นทุกคนไงก็แต่ละตนมา
ครับ
แม่ไปเถอะ อย่าโมโหให้เนาะนะนะนะอย่างมันก็บอกเดี๋ยวว่า แต่แม่เป็นคนเลี้ยงมันเหนื่อย <laughs> บางที แต่ว่าเหนื่อยกับก็ระบายซื่อแต่ว่ามันก็ฮักก็รับผิดชอบน้องของเขาก็ฮัก
ครับ
ก็บ่ได้รวยดอกก็มีซ้ำนี่ล่ะยืมกู้เงินเขามาเขาก็บ่ได้ว่าร่ำรวยนะก็กู้เขามาน่ะ
โอ้ ครับ
หาเช้ากินค่ำคือกันเนาะ
ครับอ๋อนี่หม่องพักหม่องอยู่หม่องเช่าเนาะ
สิเฮ็ดบ่ดีมันก็ ซื้อบ่ดีครึ่งนึงเอ้าถ้าบ่ดีเดี๋ยวก็ซื้อใหม่อีกเนาะก็เลยเอ้าดีก็ไปเสียซ้ำสองเนาะเป็นคนคิดแบบนี้ไง
อืม ครับ ครับ ครับพี่
นี่เท่าใดก็ทุ่มเท่านั้นแหละบัดที่นี่ก็มาประหยัดกินซะ
ฮะ
แม่นบ่ล่ะกินมันง่ายง่ายเลยกินง่ายเนาะเขาก็น้ำปลาหรือ ปลาแดกอิหยังน้องก็กินง่ายจ้ะ
ครับ
เลยก็เลยมาทุ่มเงินอยู่ตรงเนี้ยมันก็ไม่หมดแล้วล่ะ มีแค่ต้นเดือน ก็เลย ผัวก็เลี้ยงลูกหาคนนี่ก่อน
ครับ
แต่อันนี้ก็ไม่ได้หมายความว่ามาเปิดเผยอะไรนะเนาะ ถึงบ่มี YouTube หรือหยังเออก็มักเว้าความจริงนี่แหละ
ครับพี่
บ่เกี่ยวกับแบบว่ามา บางคนก็ว่ามาขอขออหยังพาน้องมาหากินบ่
ครับ อ๋อ
บ่เป็นไปบ่ได้ อันนี้เอาความจริง
ครับพี่
บ่มีบ้านไงมันมาเช่าที่เนาะเพิ่นหม้องนี้เพิ่นเปิดที่ให้คนเช่า
อืม
โทรศัพท์มาหาญาติพี่น้องเขาเจ้าก็มีแต่งานเนาะบ่ว่างไปหาให้แหน่หม้องใดที่มันว่าง บังเอิญเฮาติดตามลุงซื่อ หม้องบังเอิญ YouTube เขาเจ้าก็ให้ไลน์กันเนาะ
ครับพี่
ผู้ใดมาค้าขายก็ได้เช่าที่เปิดใช่ไหมเขาเอิ้นหยังเปิด เปิดทั่วโลกโอ้ยเป็นหยังเอ่ยจึงเปิดมาบ่ได้ไหม
ฮะ ครับพี่
เปิดมันจังหวะซื่อ บ่แม่นว่าเออมาโน่นมานี่หยังบ่น้อบ่
ครับ
จำเป็นบ่จำเป็นต้องไปเฮ็ดอันบ่ดีเนาะ
ครับ
แค่นี้ก็ให้มันรอดพุ่นเถาะ
อืมน้องชายก็ลำบากน้องชายก็พิการเนาะต้องดูแล
<laughs> เออ ไปสิมานั่งเป็นคนบ่ดี
เอาเพิ่นเพิ่นบ่มีลูกมีเมียบ่
นี่เขาก็ทิ่มเบิดล่ะ
อ๋อพ่อ
มันก็เข้าใจเนาะแม่หญิงเนาะ
หะล้มป่วยก็ถิ่ม
อืมพอเริ่มสั่นเอาแล้ว
เดี๋ยวมาดีแล้ว
เออ
我这边说，
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วทิ่มบ่ทิ่มก็ยอมรับแน่
อืม
我妈妈。
อ่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดครับทุกคน พอดีเพิ่นอยากให้พาไปซื้อตู้เสื้อผ้าว่าซั่นวะแล้วก็ไปซื้อพวกซิงค์ล้างจานอะไรของเพิ่นนั่นฮะ ก็เลยนัดแอดมาด้าไว้สิบโมงเช้าวันนี้นะครับกะถาอยู่แล้วบ่ไปหา <laughs> นะก็เลยยังมาหาเราอยู่บ้านนะวันนี้ก็เห็นความเป็นอยู่ของเอ่อพี่เขียวเนาะว่าเป็นอย่างไรบ้างก็นะเป็น เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนแล้วก็ตั้งใจมานะครับเออนะมาอยากดูแลน้องด้วยนะอยากจะมาอยู่นะครับ แต่ว่าไม่ทำ YouTube หรอกอยากจะมาทำบ้านทำอะไรอยู่ที่นี่เนาะก็ดูแลน้องพิการไปด้วยอะไรประมาณนี้น้องพิการจริงๆครับแล้วก็ป่วยติดเตียงเนาะก็ดูแลกันไปตามนั้นนะครับทุกคนอ่ะวันนี้ก็เพิ่งเข้ามาเนี่ยครับบ้านพี่เขียวครั้งแรกเลยตั้งแต่เพิ่นทำมานะขันมาว่านํเพิ่นก็คือสิบ่เห็นดอกนะมาผ่านเพิ่นเป็นจังใดนะครับอ่ะก็เป็นอยู่จังใดเมื่อกี้ก็เห็นแล้วฮะอ่ะนั่นแหละที่พาพี่พาน้องไปเบิ่งหั่นน่ะเดี๋ยววันนี้ก็สิพาเพิ่นไปซื้อตู้เสื้อผ้าครับอ่ะนี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดครับขอบคุณสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ